เฮ้ย เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรอะไหนไหนไอ้เปียกให้ฉันดูหน่อยสิ
นะ
ฉันว่าน่าจะเป็นถั่วแล้วมั้งนะ เฮ้ยไอ้หนุ่มพวกนายทำอะไรกันน่ะ อ้อฉันกำลังหาไอ้รูปร่างที่คล้ายๆถั่วที่อยู่บนฟ้าน่ะ ฮะ หมายถึงไอ้รูปกลมๆนั่นปะ ใช่
ใช่
มั่วไรเผือกมันคือดาวเคราะห์เว้ย เมาอะไรมากันเนี่ย ใช่เหรอวะ
ใช่เหรอวะ
ใช่ดิ อ้าวแล้วมันคืออะไรอ่ะ ที่ผ่านมาฉันเกิดมายังไม่เคยเห็นเลยอ่ะ มา เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง ดาวเคราะห์มันคือวัตถุท้องฟ้าที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ มีมวลมากพอที่ทำให้รูปร่างใกล้เคียงทรงกลม ไม่มีวัตถุท้องฟ้าอื่นที่มีขนาดใกล้เคียงและลักษณะกายภาพ ในระบบสุริยะมีดาวเคราะห์บริวารของดวงอาทิตย์ทั้งหมด 8 ดวง แล้วบริวารของดวงอาทิตย์นี่มันมีอะไรบ้างฟังก่อนดีเดี๋ยวเล่าให้ฟังอยู่เนี่ย คือ พุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ ยูเรนัส และเนปจูน เริ่มจากดาวพุธ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด และเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะ ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ประมาณ 87 วันเลยทีเดียว ดาวพุธมักปรากฏใกล้หรืออยู่ภายใต้แสงจ้าของดวงอาทิตย์ที่ทำให้สังเกตได้ยากที่สุด ดาวพุธไม่มีดาวบริวาร ยานอวกาศเพียงลำเดียวที่เคยสำรวจดาวพุธในระยะใกล้ก็คือยานมาริเนอร์ เมื่อปีพ.ศ. 2517 ถึงปีพ.ศ. 2518 2. ดาวศุกร์ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 2 เมื่อมองจากโลกในตอนกลางคืน ดาวศุกร์เป็นวัตถุท้องฟ้าซึ่งสว่างรองมาจากดวงจันทร์ ดาวศุกร์มีวงโคจรอยู่ภายในวงโคจรของโลก ทำให้เมื่อสังเกตแล้วจะไม่ปรากฏห่างจากดวงอาทิตย์มากนัก กล่าวคือจะเห็นในห้องหัวค่ำทิศทางตะวันตกที่เรียกว่าดาวประจำเมือง หรือเห็นในตอนเช้ามืดทางทิศตะวันออก เรียกว่าดาวประกายพฤกษ์หรือดาวรุ้ง ลำดับที่ 3 โลก เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 3 จากดวงอาทิตย์ และเป็นวัตถุทางดาราศาสตร์เพียงหนึ่งเดียวที่ทราบว่ามีสิ่งมีชีวิต จากการวัดอายุด้วยกัมมันตรังสี และแหล่งหลักฐานอื่นได้ความว่าโลกกำเนิดเมื่อปีประมาณ 4,500 ล้านปี โดยโลกจะมีดาวบริวารนั่นคือดวงจันทร์ ซึ่งดวงจันทร์เป็นดาวเดียวที่เป็นบริวารถาวร โลกจะโคจรรอบดวงอาทิตย์โดยใช้เวลาประมาณ 365 วัน หรือเรียกว่าเป็นปี ซึ่งระหว่างนั้นโลกโคจรรอบแกนตัวเองประมาณ 366 รอบ ดาวที่ 4 ดาวอังคาร เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 4 จากดวงอาทิตย์ เป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในอันดับที่ 2 ในระบบสุริยะรองจากดาวพุธ ในชื่อภาษาอังกฤษนั้นจะได้ชื่อตามเทพแห่งสงครามของโรมัน มันได้รับขนานนามว่าดาวแดง ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์หินที่มีบรรยากาศเบาบางมาก มีลักษณะพื้นผิวคล้ายคืออุกกาบาตบนดวงจันทร์ และภูเขาไฟ ภูเขาทะเลทราย ตลอดจนพิษน้ำแข็งขั้วดาวที่ปรากฏบนโลก คาบการหมุนรอบตัวเองและวัฏจักรฤดูของดาวอังคารก็มีความคล้ายคลึงกับโลก ซึ่งความเอียงก่อให้เกิดฤดูกาลต่างๆ ดาวอังคารที่เป็นที่ตั้งของโอลิมปัส ภูเขาไฟใหญ่ที่สุดของบนดาวอังคาร และสูงสุดอันดับ 2 ในระบบสุริยะเท่าที่มีในการค้นพบ ดาวที่ 5 ดาวพฤหัส เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 5 และเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ นอกจากดาวพฤหัสแล้ว ดาวเคราะห์แก๊สดวงอื่นๆในระบบสุริยะได้แก่ ดาวเสาร์ ยูเรนัส และเนปจูน ชื่อลาตินของดาวพฤหัสมันมาจากเจ้าโรมัน สัญลักษณ์แทนดาวพฤหัสก็คือ นี่ แบบนี้ เป็นสายฟ้าของเทพซุส หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดาวยักษ์ ดาวที่ 6 ดาวเสาร์ เป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 6 จากดวงอาทิตย์ ถัดจากดาวพฤหัส เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของดาวสุริยะ รองจากดาวพฤหัส ดาวเสาร์เป็นดาวแก๊สที่มีรัศมีเฉลี่ยมากกว่าโลกประมาณ 9 เท่า แม้ว่าจะมีความหนาแน่นเป็น1ใน 8 ของโลก แต่มวลของมันมีมากกว่าโลกถึง 95 เท่า ดาวเสาร์ตั้งชื่อตามเทพโรมันแห่งการเกษตรสัญลักษณ์ทางดาราศาสตร์ของดาวเสาร์แทนเคียวของเทพเจ้า ดาวที่ 7 ดาวยูเรนัส เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 7 ในระบบสุริยะ จัดเป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีศูนย์กลางถึง 50,724 กิโลเมตร นับได้ว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ในระบบสุริยะของเราเลยทีเดียว ยูเรนัสถูกตั้งชื่อตามเทพเจ้ายูเรนัสของกรีก สัญลักษณ์แทนดาวยูเรนัสก็คือ ชื่อไทยของยูเรนัสมันคือดาวมฤตยู ดาวสุดท้ายดาวที่ 8 ดาวเนปจูน มีชื่อไทยว่าดาวเกต เป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะลำดับสุดท้ายที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่เป็นอันดับ 4 รองจากดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และมีมวลเป็นลำดับที่ 3 รองจากดาวพฤหัสและดาวเสาร์ คำว่าเนปจูนนั้นตั้งชื่อตามเทพเจ้าแห่งท้องทะเลของโรมันกรีก โรมันเหนือ มีสัญลักษณ์เป็นหอกโพไซดอน หมดละ หมดแล้วเหรอ แล้วถ้าอยากรู้เพิ่มอ่ะ ก็ลองหาใน Google สิปะเถอะ งั้นก็ได้ เอ้ย ไอ้เบิ้ม ฉันว่านะเราไปหาถั่วมากินดีกว่าวะ เออ เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันไปด้วย เฮ้ย เดี๋ยวสิ รอฉันด้วย